สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มที่ สาม จะมานำเสนอก่อนการทดลองที่ เก้า เรื่องพารามิเตอร์มอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสนะครับ จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อปฏิบัติการหาพารามิเตอร์ของมอเตอร์เหนี่ยวนำนะครับ สอง เพื่อเป็นแนวทางในการพยากรณ์ลักษณะสมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำครับ การหาค่าพารามิเตอร์ของมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบกรงกระรอกหรือแบบวงแหวนเลื่อนนะครับ จะต้องทำการทดสอบทั้งหมด สาม กรณีนะครับ คือ หนึ่ง ขณะไม่ต่อโหลดนะครับ สอง ขณะมอเตอร์หยุดนิ่ง สาม ทดสอบด้วยไฟฟ้ากระแสตรงหรือ ดี ซี Test ครับ จากการทดสอบทั้ง สาม กรณีที่ผ่านมานะครับ เราจะได้วงจรสมมูลดังนี้ครับ ซึ่งค่าที่ออกมาเราจะได้ค่า อาร์ ซี เอ็กซ์ เอ็ม อาร์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง อาร์ สอง แดช ส่วน S แล้วก็ เอ็กซ์ สอง แดช ออกมานะครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะค่าที่ออกมาทั้งหมดนี้เราได้จากการคำนวณครับ จะมีความผิดพลาดอยู่นะครับ ซึ่งถ้าจะให้มีความผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ เราต้องทดสอบโดยยึดตามมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี ครับ
อุปกรณ์ในการทดลอง หนึ่ง Power Pack สอง มอเตอร์แบบกรงกระรอก สาม แอมมิเตอร์ สี่ วัตต์มิเตอร์ ห้า มอเตอร์แบบวาล์วโรเตอร์ หก Power Supply เจ็ด โหลดความต้านทานภายนอก แปด ชุดขับโหลด เก้า วัตต์มิเตอร์ การทดลอง หนึ่ง ทดสอบขณะไม่มีโหลด โดยใช้มอเตอร์แบบกรงกระรอก หนึ่งจุดหนึ่ง ต่อมอเตอร์แบบสตาร์แล้วเริ่มเดินมอเตอร์ โดยเริ่มป้อนแรงดันตามตารางแล้วบันทึกค่า จะต่อไปแบบสตาร์นะคะ จ่ายไฟไปที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ที่เฟส A B C แล้วนิวตรัลค่ะ จากนั้นวัดหาแอมมิเตอร์ วัตต์มิเตอร์ และโวลต์มิเตอร์ค่ะ เราจะให้แรงดันพิกัดไปที่ หนึ่งร้อย โวลต์ จนไปถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ จากนั้นวัดหาแอมป์ วัตต์ แล้วก็คำนวณหา อาร์ ซี เอ็กซ์ เอ็ม เราจะปรับความเร็วรอบจนไปถึงที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ตรงที่แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ เราจะคำนวณหาสลีปแล้วก็ทอร์กชาร์ปค่ะ
สองนะครับขณะโรเตอร์หยุดนิ่งนะครับ เราจะใช้มอเตอร์แบบกรงกระรอกนะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ต่อมอเตอร์แบบสตาร์นะครับ แล้วให้มอเตอร์หยุดนิ่งโดยใช้เซอร์โวเบรกนะครับ ป้อนแรงดันไฟฟ้าให้กระแสไฟฟ้าเป็นไปตามตารางนะครับ โดยป้อนกระแสไฟฟ้าตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่งหก แอมป์ถึง หนึ่งจุดหก แอมป์นะครับ จากนั้นบันทึกผลตามตารางนะครับ สามนะครับ ทดสอบด้วยไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ สามจุดหนึ่ง ต่อมอเตอร์แบบสตาร์นะครับ แล้วป้อนไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปครับ จากนั้นบันทึกค่าแรงดันนะครับ ก็คำนวณหาค่า อาร์ ดี ซี นะครับ สี่นะครับ ทดสอบขณะไม่มีโหลดนะครับ ใช้มอเตอร์แบบวาล์วโรเตอร์นะครับ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ต่อมอเตอร์แบบสตาร์นะครับ แล้วเดินเริ่มเดินมอเตอร์นะครับ โดยป้อนแรงดันตามตารางนะครับ โดยเราจะป้อนแรงดันตั้งแต่ หนึ่งร้อย โวลต์ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ จากนั้นบันทึกค่าต่างๆนะครับ และคำนวณหาค่าพารามิเตอร์นะครับ
ต่อไปนะครับเป็นการทดสอบมอเตอร์เหนี่ยวนำแบบวาล์วโรเตอร์นะครับ ทดสอบขณะโรเตอร์หยุดนิ่งนะครับ เราทำการต่อมอเตอร์เป็นแบบ Y นะครับ และใช้เซอร์โวเบรกนะครับ ป้อนแรงดันเข้ามานะครับ โดยดูที่พิกัดกระแสนะครับก็คือ สองจุดเก้า แอมป์นะครับ แล้วเราจะทำการวัดค่ากำลังไฟฟ้า วัดค่ากระแสและวัดค่าแรงดันนะครับ แล้วนำมาคำนวณหา อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แดชนะครับ จากสูตร P ส่วน สาม ไอ กำลังสองนะครับ ที่เอา สาม มาคูณก็เพราะว่าขดลวดเรามีด้วยกัน สาม ชุดนะครับ ส่วน เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง แดชคำนวณได้จากสูตร square root z กำลังสองลบด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แดชยกกำลังสองนะครับ ส่วน อาร์ สอง ที่ช่องข้างล่างนะครับ หาได้จากสูตร อาร์ หนึ่ง ลบ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง แดชครับ ต่อไปเป็นการทดสอบด้วยไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ โดยต่อมอเตอร์เป็นแบบ Y นะครับ แล้วทำการป้อนไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ โดยจะทำการทดสอบ สอง ครั้งนะครับ ครั้งที่ หนึ่ง ก็คือทดสอบที่สเตเตอร์นะครับ ที่สเตเตอร์เราจะทำการจ่ายไฟบวกเข้าที่ขา U หนึ่ง นะครับ และไฟลบเข้าที่ขา V หนึ่ง ครับ แล้วดูที่พิกัดกระแสนะครับ ก็คือ สองจุดเก้า แอมป์นะครับ แล้ว R นะครับ หาได้จาก V ส่วน I นะครับ ส่วนครั้งที่สองนะครับทำการทดสอบที่โรเตอร์นะครับ โดยดูที่พิกัดกระแสก็คือ สองจุดเก้า แอมป์เช่นเดิมนะครับ แต่เราจะเปลี่ยนไฟบวกมาจ่ายเข้าที่ขา K นะครับ แล้วไฟลบเข้าที่ขา L นะครับ แล้วดูแรงดันนะครับ แล้วคำนวณหา R นะครับ จากสูตร V ส่วน I ครับ
ต่อมาครับเป็นการหาค่าความต้านทานภายนอกนะครับ เราจะวัดค่าความต้านทาน K L M นะครับ โดยการปรับโหมดที่ หนึ่งถึงเจ็ด นะครับ แล้วบันทึกค่าลงในตารางนะครับสำหรับกลุ่มที่สามนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ